ได้อีกหนึ่งธุรกิจเนี่ย จักรยานรีไฟแนนซ์เนี่ยเด้อเขาโอ้ยจักรยานมารีไฟแนนซ์
อะไรคือรีไฟแนนซ์รีว่าอะไร
ก็คือคือ เอาเอารถมารี รีไฟแนนซ์ใหม่ใช่ไหม รีค่างวดใหม่
ฉันน่ะเคยผ่อนรถคันเดียวคันแรกในชีวิตฉันคือรถฟอร์จูเนอร์คันนั้น นอกนั้นฉันไม่เคยผ่อนเลย
ก็จะไปรถข้างในข้างข้างหน่อย
แต่รถส่วนตัวดิ
ตอบกับ พี่เค
ไป ฮัลโหลจ้า
ว่า
เจ้าสิมาโพดอิหยังกันผู้ยันฟิไฟแนนซ์อิหยังอยู่นี่
โอ้ยมันพูดผิด
โอ้ย เจ้า
พูดผิดมันพูดแล้วมันพิมพ์ขึ้นไปเอง
เจ้า ปาติโทเห็นว่าเห็นว่าถือคิวโตเกียวมิวสิกสิบคิวร้อยคิวก็จะมาโพสไปทั่วอย่างนี้ไม่ได้นะ อะไรสดอยู่นี่ เอฟ ซี ฟังอยู่นี่คนดูหมื่นหนึ่งอยู่ตัวนี้นี่
ฮะ
คนดูหมื่นหนึ่งอยู่นี่กำลังฟ้อง เอฟ ซี อยู่ว่ามีผู้จัดหนึ่งคนชื่อย่อเค
อ่า
ตัวเค
ครับ
โพสต์ถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าวันที่หนึ่งพฤษภาคมได้คิวมาแล้ว
ว่า เออ
ผู้ใหญ่บ้านไฟแนนซ์ลงที่ไหนดี ฉันเลยเอ๊ะ
พี่คอมเมนต์เล่าพี่
มันหมายความว่ายังไงนะฉันก็ไม่ค่อยได้ผ่อนอะไรนี่
พี่คอมเมนต์เล่าพี่พี่อยาก
แล้วเปลี่ยนใครเอา
มัน
แล้วช่อง
ก็มันพูดอ่ะพี่พูดในนั้นอ่ะมันมัน
โอเค
กี้
มันเป็นไปได้ยังไงพี่พวกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียว
ยกไปไหมมันจะอ่านเขาว่านี่
ยกค่าย
ร้อน
ฮะ
ข้อยก็ตกใจอยู่ว่าไฟแนนซ์มาได้ใส่อีกข่อยคือบ่เคยผ่อนหยังข่อยคือบ่มีหนี้มีสินมาข่อยก็ซื้อรถเงินสดอยู่เด้
เอ้ามันโพสต์ได้ไปถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลยเหรอ
ถึงสิตอนนี้กำลังไลฟ์สด TikTok อยู่เขาก็เลยมาคอมเมนต์ว่ามีคนโพสต์บอกว่าผู้ใหญ่บ้านไฟแนนซ์ลงคิวที่ไหนพะนะไฟแนนซ์ไหนอีกขึ้นมา
โอ้ยแก้ข่าวให้หน่อย
โอเคกำลังแก้นี่เขากำลังฟังอยู่นี่เขาไลฟ์สดอยู่นี่ฟังเสียงพี่เคอยู่นี่
กดกดพูดแล้วกดพูดแล้วพิมพ์พูดมันขึ้นเป็นผู้ใหญ่ไฟแนนซ์อะต้องไปโทษระบบคอมพิวเตอร์อะไรมันอะ
โอ้ยพี่แต่ระบบผู้เฒ่าละใส่อันระบบเบาออกนะพิมพ์ดีๆแน่
ฮะ
พิมพ์ดีๆแน่เด้ออย่าไฟแนนซ์หลายเขาจะเข้าใจผิด้
โอ ยนั่นแหละมันได้มันได้มันได้หมูคนก็ติดตามไง
ข่อยบ่มี โอเคโอเคโอเค
เพราะเอฟ ซี พี่เนี่ยคนติดตามเยอะคนติดตามอยู่บ้านฟินแลนด์ในเพจพี่ก็เยอะ
โอ้โอ้อย่าบอกแห้งมันอยู่ใน TikTok อยู่ใน TikTok
เออในใน TikTok พี่ก็เยอะ
เออนั่นล่ะโอเคพี่เครับทราบแล้วล่ะถ้าพูดผิดเนาะ
ฝากด้วยนะฝากด้วยนะวันลอยกระทงอยู่ที่ตลาดทัชวันคลองเจ็ดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิก
โอเค
ยกค่าย
ยกค่ายเนาะ
ครับ
เดี๋ยวจะได้
เวทีแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ
พี่ก็บอกเขาทำโปสเตอร์ได้โตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านไฟแนนซ์
ฮะ ไม่ ตกใจเหรอ
ตกใจสิอุ้ย
นี่ของพี่ครับ
โอเคพี่
เอา คิดกินผิดก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้สิมันเสียหายแล้วเขาจะหาว่าเราไฟแนนซ์ไฟเงินผ่อนนั้นผ่อนนี้อีกยากอีก เขายังเป็นข้าวอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เคแก้
โอ้เอาเอา เจ้าแบก
ไลฟ์อยู่ช่วงไหนเนี่ยไลฟ์อยู่ช่วงไหนเนี่ย
อยู่ตอนนี้อยู่ TikTok คุยบ้านฟินแลนด์เข้ามาดูเลยพิมพ์เข้ามาเลย
ไหนไปพิมพ์ดูดิ
โอเคพี่พี่
โอเคโอเคเดี๋ยวเข้าไปดู
ครับครับสวัสดีครับ
ครับครับ
เป็น หาแต่เรื่องแต่เล่าใหม่เฮาดีดี เกิดเป็นเหมือนเป็นมาพี่น้อง
คือก็สะเทือนหมดเลย
บอ
ตามใจบอ
เขามืออาชีพอยู่เพนม
ตามข้างขางวะ ใจบอข้างขางแล้วบอ้
ได มันได้อยู่
มืออาชีพใช่ไหม อ๋อ เบิ่งหลายแท้
ฮะ
เบิ่งหลายแท้
เขาดังเนาะ ข้าวออกสู้มือ
โม